วันที่ 1 ครับผม
วันที่ 1
1 เมษาครับพี่น้อง
โอ้
ลาวพัฒนาครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวแหลมจะพามาตาม
โอ้ สี่มา
ลาวพัฒนาครับผม ของปู่ 578 กันเนาะครับเนาะ ครับ ปู่กำลังคำนวณให้สดๆ กันเลยครับพี่น้อง
เร็วก็เร็วเท่านึง เกินก็บ่ทัน
ครับ เกินบ่ทัน ไว้แช่โทรศัพท์ก่อนว่างั้น มันอากาศร้อนพี่น้อง พกฮอดถังน้ำแข็งมานำ เบิ่งกันชัดๆ ครับผม วันนั้นฉีดยากล้วยด้วย
อ่ะ ถ้าเบิ้ลก็ 900
วันที่ 2
วันที่ 1 ปู่
วันที่ 1 เมษาครับ 1
ออกมื้อเดียวกันครับ
ครับ เดือน 4
รัฐบาลไทย แต่ว่าลาวออกยามมื้อแลง
กำลังวันจันทร์
ครับ
กำลังวันจันทร์มี 17 12 7 เป็น 8 14
ครับ เด่น 4
เน้น
อ๋อ พี่น้อง FC
14
หันกำลังวันศุกร์ 21
เป็นไง
12 1 เป็น 12
มาสอง
มาสอง
ครับ
จะเลขวิ่งปู่เขาอยู่
ว่าหันมันได้จังสี มันได้ 0 กับ 1
ครับ
กำลังวันศุกร์ 206 ดันไปนำกัน เห็นบ่นี่ มันดันไปนำกัน
โอ้ 20 โอ้
เลขกำลังวันนะ
ครับ
คันประกบของบ่ได้ประกบใส่จังซี่ ว่ามันบ่เข้าหลายงวดเลยไปใส่ตัวใหม่ ดันออกนำกัน บัดนี้เอาไปใส่กำลังวัน 309
ครับ
309
12 7 เป็น 8 14
พี่น้อง FC ครับผม ตั้งกล้องทันอยู่เมื่อกี้หน่อยหนึ่ง <laughs> อ่ะ ลาวพัฒนาของปู่ 578 นะครับ วันนี้ฟันที่ 4 กับ 3 บนล่างนะครับ พี่น้อง FC งวดที่แล้วของปู่กับเขาจะได้วิ่ง 0 นะครับ เขานะครับ ถือว่าเขาอยู่เด้อนะครับ เพียงจับคู่บ่เข้าเท่านั้นพี่น้อง มื้อนี้ปู่ให้วิ่ง 4 กับ 3 จับคู่กับ 43 49 40 33 39 30 นะครับ ถ้าเบิ้ลก็ 9900 วันนี้ปู่เน้นให้สามคู่สามหางคือ 43 49 40 นะครับ
เอาไปเสี่ยงดวงตัวเดียว
ครับผม
ครับ
โอ้ เลข
สามตัว
อ้าว 043 ครับพี่น้อง ครับ
0
อันนี้ลาวพัฒนากัน
งวดที่แล้ว
ครับ ของปู่ 578 กันนะครับเนาะ
420 งวดนี้ 043 นะครับพี่น้อง
เวลาเหลือหลายพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเก็บผักหวาน
อ่ะ พาไปเก็บผักหวานวะ
มันมักอยากออกนำกันแท้
ครับ
ปู่เขียนเร็วอีหลีดิ
026 ก็ได้จะไปออก
อ่ะ พี่น้อง
24
เปิดให้คุณนะวัน
24 20
ครับ
ครับ
420
ครับ
วันนี้กำลังวัน 039
ครับผม 039
เอาเบิ่งกัน
039
ชัดๆพี่น้อง
เอามีโอกาสถือหลายได้อพี่น้อง FC
มันบ่เคยไปน้ำกันไปแต่วันมันเคยไปตั้งแต่วันจันทร์วันศุกร์
รุ่นบอกวันส่วนกัน
มาน้ำกัน20
โอ้เอาพี่น้อง FC ครับผมลาวพัฒนาเนาะครับเนาะกลับบนล่างวิ่งรูดครับผม3กับ4ปูเด่นให้เลข4ได้พี่น้องครับ ตัวแดงๆนะครับผม043นี่ก็คือครับผมเป็นตัวเด่นเนาะครับเนาะครับปูฟันให้ครับผมครับสำหรับครับผม
ทีมงานเวลา
เด่น
ถึงปู578พี่น้อง
ครับผม43ครับผม43 49 40ครับผมครับอันตัวเด่นได้พี่น้องครับตัวร่อง33 39 30ครับผม99 00ครับพี่น้องอ่ะคลิปแนวทางครับพี่น้องกะเบิดแล้วปูเบาเร็วหลายเดี๋ยวต่อไปนี้ที่พาไปเก็บผักหวานเนาะพี่น้องเนาะครับ
เอา ย่ำมาแรงว่ะ
เอาพี่น้องเห็นพี่น้องเห็นบ่าวแหลมรอก็จะหนีจากพ่อเพชรเด้อ
อยู่น้ำกันคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งช่องได้ก็ได้ครับอยู่น้ำพอเพชรกับมาเบิ่งวาวแหลมน้ำแน่เบิ่งทุกคน
บ้าว
แรงมาแรงกับ2 ทุ่มหมดเลยจังนอน2-3 ทุ่มจังนอนเรา
มันฮ้อนบ่ผมปู
เขาไปทหารว่ามันนอนเต่า
มันฮ้อนเด้บ่มีฝ้า
ปูบ่ได้ติบ่มีแอร์บ่ปู
มัว
แอร์บ่มีฝ้าก็บ่มีฝ้านะบ่มีมันฮ้อน
เรียกว่าใส่ว่าแต่ว่ามันฮ้อนโย่วางก็บ่ติดแอร์ว่าซั่น
โอ้ย
8,900
ถ้าฝ้าก็พันได้มีอยู่นะ
8,900แอร์
8,900ที่ปู
อ่านมึงอยู่ทางมาติดตั้งฟรี8,900
ห่วยถือว่าถูกเลยเนาะ
พี่น้อง FC
อยู่ระวัง990โอ้มันคือถือแต่เอาแม่นจัก3ถุง
เอา
หมดได้แจกกันดาว
ดาวว่างเงินครับ ดาว
ผู้ใดโชคมันเด้อพี่น้อง FC ร่วมติดแอร์ให้ปู
อยากซุ่มเย็นเนาะ
เลข3ตัวนะครับลาวพัฒนา043นะครับปูให้
เขาเต็มๆเด้อ
หางเดียวนะครับ
รัฐบาลละมันใจรัฐบาลนะเด็กมันมีเท่านั้น
ครับ ลาวพัฒนานี่ก็บ่ธรรมดา ปูบ่เคยขี่ได้หรอกบ่กล้าหลุดต่อเนื่องครับนะ
ปูจมบาฮ้อนอยากติดแอร์แต่ว่า
เลขนั้นรัฐบาลน่ะมันเด่น6 9ล้านก็64มันบ่เด่นมันเด่น6 9
ครับ
ครับ
อ่านเดี๋ยว
เอาเลยพอเพชรอันเลยผมอยากให้เวลา
ครับอ่านเลยครับ
ยังหลายอยู่
เวลามันเหลือหลาย
พอเพชรอันให้ฟังครับนะ
ซื่อๆเด้ ครับเอาฟังเบิดสุซองรถพี่น้องมื้อนี้เวลามีหลาย
เวลา
ครับของผมยังเหลือ4 นาทีพุ่น
พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อลาวพัฒนาของปู578ปล่อยต่องวดวันที่1 เมษายน 2567ได้อพี่น้องวันที่1 เมษา มันสิออกตรงกันครับรัฐบาลไทยแต่คนละเวลาได้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยก็คือ4 โมงลาวพัฒนาก็คือ2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาอันนี้ลาวพัฒนาปู่578ปล่อยต่องวดได้อพี่น้องปล่อยต่องวดเลย
พอโชยดิ
บ่มันป่วยหลังจากเมื่อคืนนี้นะพี่น้องเลขปูก็คือเขาเลขวิ่งลูดก็คือเขาศูนย์นะพี่น้องเด้อส่วนงวดวันที่1 เมษายนนี่ก็คือ4กับ3เน้นที่4ส่วนเลข3ตัวก็ 043 เลขสองตัวก็คือ 43 33 99 49 39 00 40 30 นะพี่น้องเด้อ ปู่ให้เน้นที่ติด 4 นะพี่น้อง เน้นติด 4 43 49 40 พี่น้องก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม
ไปพี่น้อง หลังจาก
มักชอบตัวใดก็พิจารณา
พี่น้องครับผม
ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
เลาะบรรยากาศ
เอามันมานั่งเฮงปังๆ กัน เอากราบนมัสการปู่หลายๆ ครับผม นี่คือเต็มได้ 7 นาที
พิมพ์เข้าไปในสยามไทยสว่างเนาะ มันค้าขาย มันลงขาย ดาวน์เท่าไหร่ 590 ผ่อนเดือนเท่าไหร่ เอาจักสามเครื่องนะ ผ่อนปีละ 5 บาท ไปไกลๆ วะ
<laughs>
เล่นหยอก
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในวัดกันนะครับเนาะ ครับ หลังจากเบิ่งตัวเลขแนวทางกันแล้วนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับผม ของปู่ 578 ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
รู้สึกดีใจนะครับ
บรรยากาศดีครับ พี่น้องครับ บ่าวแหลมสิพาไปเบิ่งพ่อเพชร <laughs> เพชรพารวยเฮ็ดหยังอยู่
ของปู่ 578
ครับ
งวดที่แล้วอย่าลืม
มากันหลายช่องนะครับเนาะ
0 กับ 1
ไข่มันก็ไข่
ครับผม
ไข่สองมื้อเต็มๆ
โอ้ ไข่
มันฝนตก
ฝนตก
โอ้ ฝนตก
มันมาเอาไข่ ยาพารา
พ่อเพชรเด้อพี่น้อง เห็นอุ้มซุ่มอุ้มซุ่มอยู่พุ่นน่ะ
ได้ไปซื้อ
อ้า ฮ้อนเกินไปวะเด้บาดนี้ เครื่องหนึ่งบ่รอดแล้วพี่น้อง ครับ เครื่องหนึ่งดับไปแล้ว ฮ้อนหลาย
ซึ่งอยู่นี่อากาศร้อนเนาะปู่เนาะ อากาศร้อน
โอ้ มันเป็น
ครับผม
ไข่ทั้งปวดไอปวดกำมับ
ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีครับผมที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมขอกราบขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผมที่ให้การสนับสนุนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องปังๆ กับหวยลาวพัฒนาครับพี่น้อง ในวันที่ 1 เมษายนกันนะครับเนาะ 2567 บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับผม